เพราะตับคือส่วนสำคัญของร่างกาย เมื่อตับอ่อนแอ ร่างกายคุณจะเป็นอย่างไร ปัจจุบันภาวะโรคตับกำลังฆ่าชีวิตผู้คนทั่วโลก โดยเฉพาะคนไทยที่เสียชีวิตจากมะเร็งตับติดอันดับ แปด ของโลก ซึ่งมีสาเหตุมาจากไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี อาหารไขมันสูง การดื่มแอลกอฮอล์ และรับประทานอาหารปนเปื้อนเชื้อรา BLivo9 ผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์เสริมอาหาร เพื่อสุขภาพตับโดยเฉพาะ มาพร้อมกับจุลินทรีย์มากถึง สามหมื่น ล้านตัว ทนต่ออุณหภูมิในร่างกายได้ถึง สี่สิบ องศาเซลเซียส ลิขสิทธิ์เฉพาะของ Shoppr9 เท่านั้น บีลิโวไนน์ ประกอบไปด้วย โปรไบโอติกแลคโตบาซิลัส พาราคาเซอิ สายพันธุ์พิเศษสำหรับตับ ใช้เทคโนโลยี freeze drying เป็นกระบวนการสกัด และใช้เทคนิคเฉพาะในการผลิต ช่วยลดการอักเสบของตับ ลดภาวะไขมันพอกตับ ลดความเสี่ยงภาวะตับแข็ง และลดความเสี่ยงของมะเร็งตับ อินูลิน อาหารชั้นดีของโปรไบโอติก ช่วยให้จุลินทรีย์มีความแข็งแรงและเพิ่มจำนวนมากขึ้น เจ บี บี ยี่สิบ รวมสุดยอดสารสกัดผัก ผลไม้ และสมุนไพรกว่า ยี่สิบ ชนิด ที่มีคุณสมบัติช่วยดีท็อกซ์สารพิษ และบำรุงฟื้นฟูสุขภาพตับ ผลิตและนำเข้าจากประเทศเกาหลี การันตีด้วยรางวัล Alcohol Killer Cholesterol Lower ลิว็อกซ์ สิทธิบัตรนวัตกรรมจากสารสกัดธรรมชาติ เพื่อการบำรุงและฟื้นฟูสุขภาพตับ โดยเฉพาะประกอบไปด้วยพืชสมุนไพรหลายชนิด ที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ในตับ ทำให้ร่างกายขจัดสารพิษและแอลกอฮอล์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างกลไกการต่อต้านอนุมูลอิสระเพื่อปกป้องตับจากการเกิดผังผืด เป็นสารอาหารเพื่อการบำรุงตับ และช่วยป้องกันไขมันพอกตับ ผงบีทรูทช่วยลดระดับไตรกลีเซอไรด์ในเลือด ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น และยังมีสารบีทานินที่ลดการสะสมของไขมันในตับ โดยเฉพาะผู้ป่วยไขมันพอกตับชนิดที่ไม่ได้มาจากแอลกอฮอล์ บีลิโวไนน์ มีทั้งโปรไบโอติกและพรีไบโอติก พร้อมสารสกัดจากธรรมชาติ ช่วยบำรุงและฟื้นฟูสุขภาพตับ การันตีคุณภาพด้วยรางวัลเหรียญโอลิมปิกนวัตกรรม Alcohol Killer และรางวัล Gold Prize จาก Seoul International Invention Fair BLivo ไนน์ เหมาะสำหรับผู้ที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ มีภาวะตับอักเสบและไขมันพอกตับ ไขมันในเลือดสูง ทานยาเป็นประจำ น้ำหนักตัวเกิน หรือระบบขับถ่ายมีปัญหา เริ่มต้นดูแลตับของคุณด้วย BLivo9 วันนี้ เพื่อสุขภาพที่ดีของตับและร่างกายของคุณ บีลิโวไนน์ ห่วงใยสุขภาพ ใส่ใจดูแลตับ